หลังจากภาพถ่ายของนายเบนสมิธถ่ายคู่กับนายอนุทินและบุคคลสำคัญ ในประเทศ หลายคนหลายภาพหลุดออกมา มีการวิพากษ์วิจารณ์ ตั้งข้อสังเกตว่านายอนุทินสนิทสนมกับนายเบนสมิธซึ่งเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ จนนายอนุทินออกมาชี้แจงว่ารู้จักกันผิวเผิน พบกันแค่ ห้าหก ครั้ง ถ้าสนิทกันจริงคงจะให้สัญชาติไทยไปแล้ว และเหตุผลที่ถูกยึดกระทรวงมหาดไทยไปเพราะไม่ได้ให้สัญชาติไทยกับนายเบนสมิธ จนทำให้สมาชิกพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้ว่าที่พรรคเพื่อไทยยึดกระทรวงมหาดไทยเพราะนายอนุทินทำงานไม่เป็น ไม่ตัดไฟ ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่พม่า ซึ่งเป็นการอ้างเหตุผลที่แก้เกี้ยว เหตุผลจริงๆก็คือ คุณทักษิณต้องการกระทรวงมหาดไทย ไปรองรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น ในครั้งต่อไป ในที่สุดนายอนุทินก็ถอนตัว ในช่วงที่มีคลิปอังเคิลออกมา นายภูมิธรรมจึงเข้ามาเป็นมทหนึ่งได้รื้อผังการโยกย้าย มีการโยกย้ายตำแหน่งสำคัญตั้งแต่รองปลัดกระทรวงอธิบดีผู้ว่าบางตำแหน่ง และเมื่อรัฐบาลเปลี่ยนขั้ว นายอนุทินมาเป็นนายกควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทินก็เอาคืน อ้างว่า โยกย้ายเพื่อความเหมาะสมและคืนความเป็นธรรม ล็อตแรก สี่สิบห้า ตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัด ล็อตที่สอง อีก ยี่สิบห้า ตำแหน่ง ล็อตที่สาม รองผู้ว่าขึ้นเป็นผู้ว่าอีก สิบแปด ตำแหน่ง ผู้ตรวจอีก สอง ตำแหน่ง และล่าสุดโยกย้ายนายอำเภอ สองร้อยสาม ตำแหน่ง เป็นการจัดระเบียบอำนาจในกระทรวงมหาดไทยอย่างเบ็ดเสร็จ เพราะฉะนั้นเหตุผลสำคัญหรือเหตุผลที่แท้จริงของการต้องการกระทรวงมหาดไทย มาอยู่ในอำนาจของตัวเอง ไม่ว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคภูมิใจไทย ก็เพราะ ต้องการเอากระทรวงมหาดไทยมาเป็นเครื่องมือในการเลือกตั้ง สนับสนุนอำนวยความสะดวกในการเลือกตั้ง เพราะกระทรวงมหาดไทยคุมผู้ว่าทุกจังหวัด แต่ละจังหวัดมีอำนาจคุมได้ตั้งแต่ผู้ว่า ยันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อปปรชรบ เบ็ดเสร็จเต็มที่ นี่แหละคือเหตุผลสำคัญ ส่วนเหตุผลที่อ้างกันระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย เป็นเหตุผลแก้เกี้ยวทางการเมือง ไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงครับ